ใส่เกลือกันกระจนสองตัวเลยพี่น้องแม่อืมอื่นอื่นอื่นอีกเด้อพี่น้องเอ้ยกระจนเนาะอ่ากรับสบายดีพี่น้องบุศกุลคนเนาะวันนี้มาใส่กลับอีกเนาะนี่อยู่กลางป่าอีกเนาะอาวุธบุญมิยังไล่พ e ี่น้องเอ้ยมีแต่กลับเนาะ กับสองธงเนาะนีน่ประมาณหกสิบหกสิบล่างหมดเลยนีน่กับเล็กเนาะลักกากล้วยเนาะเหยื่อใส่กล้วยเนาะบะกลายเนาะพี่น้องเนาะนี่ทุงหนึ่งโอเคพี่น้องนี่นนนนนใส่กับฮากันแล้วพี่น้องพอดีล่างสุดท้ายเนาะแต่ว่าบุได้ใส่ให้เบิง่งเนาะ ว่ามันเสียเวลาเด้แต่ว่าบบได้ใส่ให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวสิพามาเบิ่งหลังสุดท้ายอย่างไรเนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะหลังสุดท้ายเนาะนี่อ่ามันคล้ายๆกับว่าน่าจะมีโตเนาะเป็นป่าไม้ตึบเนาะพี่น้องมันกุกไม้เนาะขึ้นไปถึงเน้อย่ลุ่มเป็นห้วยเนาะเนี่ย น่าจะเป็นทางัตว์เที่ยวเนาะก็เลยใส่ไปบางนี่เนาะหลังสุดท้ายพี่น้องเอยหลังนี้นี่เนาะมันเขาจะเอาที่ดินปกเนาะทางหน้าเนี่ยเขาจะปกแล้วกันทางท้ายกันดีแท้กับปกเนาะเด่ยเขาก็ยามเลยเนาะปกทางนาน้อยนึงเนาะนี่ใส่มะกล้วยกับอ่ามันต้นเนาะเดี๋ยวรอรุ่นเบิงเมลงเนะพี่น้องเนาะววาสิมีโตบอเนาะ ลุงพนยังใส่กับอีกลางสุดท้ายคือกันเนาะทารุนบงเมืองแรงพี่น้อยนังทานูกินมากคี่เนอะแต่ว่ามีกับกับกระลั่นเนาะถึกหนูนี่เนาะมากันตัวนูกินเนาะนี่ หนูน้อยเนาะนี่กระปุกน้อย,อยพี่น้องเอเดี๋ยวห่างใหม่เนาะ <c oughs> ยามกลับกลางคืนนะนะพี่น้องสองล,างล่านถือกระบอกน่ะใส <c oughs> ้มาโซ่พี่งดูฮัน <c oughs> เอายกพวงหัน <c oughs> อีกกระตุ้นหนึ่งพี่น้องเอโลอเก็บกระปูกระปุ่เห็นเนาะบ่มีกระปู บูเห็นบูเห็นเนาะครูเนาะ <c oughs> แต้มที่สองพี่น้องอู้ห้าก,กระเทือกเลยนู่ทองขาวนี่มาแล้วพี่น้องตัวใหญ่มาแล้วพี่น้องมาแล้วพี่น้องอู้ลูกหนูวายวเั่นจับยกมั้งด้วยท่นโอ้มาแล้วพี่น้องเถอโอ้บูเห็นจังเลยมันมัน,น,มน,นยังลงรุง่มเลยเห็นเลยเนะี่ย โอย้ยาเลยเห็นก็ได้เอามาแล้วพี่น้องกำลังรับอยู่มีเขียดเองนอนนี่พี่น้องนี่เป็นกลิ่นเนาะเขียดธรรมชาติเขียดห้วยเนาะน้องทองเหลืองเลยมาอีกแล้วพี่น้องนี่เต็มที่แถวแถวที่ซีบ่ ขักัยพี่น้องเลยเบิงสายพี่น้องเบิงสายก่อนนอนนี่เห็นและโตมันเนาะแต่พยายามพี่น้องนำสายเนาะนี่เนาะนัวย,ยพี่น้องสายจนเค็งตึงเลย เดี๋ยวาปวดกันเนาะพี่น้องใส่ยมองนี่เนาะอุย้ยปวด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 ลานี้บบเห็นกับพี่น้องแต่ว่าศอกเห็นแล้วเนาะนี่อุ้ยกระจอนพี่น้องนี่โอ้ย,อ,อ,ยอยู่ใก,ใกล้ๆ่หันนี่เนาะพี่น้องเนะาะตบไงเอาเก็บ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 มาแล้ว ลางนี้บูเห็นกลับอีกแล้วเนาะใกล้ก้กับลางที่ได้กระจนกี้เนาะแต่ว่าบุเห็นกลับอีกแล้วอู้เห็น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 ถึกถึกคือกันเป็นเรียนกันออ้ยหมดมาจอเลยับถึกถึกแล้วถึกแล้วยามแล้วเขาก็มานี่เนาะห่างไว้คือเก่าพี่น้องเอ้ยอู้ยใส่แก่้กลกันกระจนสองตัวเลยพี่น้อง อืมอื่นอื่นอื่นเอาอีกเด้อมานี่เลยพี่น้องโอ้ตัวนี้ยังไม่ตายนี่นี่น,นี่โอ้กระจอนอีกพี่น้องเลยป่ามันลากอันนี้ไปพอดพี่เลยอันปักเนาะคุณเสืออยู่ถึงคุณล่างสุดท้ายบนฮาวามันคือชิถึกพี่น้องนี่เนาะงบนฮาวรีวิวมือสวยนี่เนาะ ทึ่งอิลีนี่นี่นี่หนูเนาะโอ้ยมาแล้วเจออีกเจออีกพี่น้องออ้ยนี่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 หนูทองบาทอันนี้เขาป็นหนูทองบาทพี่น้องตุ้ใหญ่อู้มานเลยพี่น้องมาเนยแหลพี่น้องนี่ตุ้ใหญ่เนาะ สบายดีพี่น้องตอนเช้าเนาะนี่บนนอนหนาวายเนาะ<ฮ>กำลัง<ฮ>สีออกเดินทางเนาะนนยามกลับตอนเช้าเนาะ,ะนี่มาสูุ่ณงานคืนเนาะนี่นัวไเนาะอุ้ยตบง่ายนี่ แล้วก็กระจน2-3โตแล้วก็อยู่ถกหั่นอีกเนาะบ่ทายบ่ทันได้ออกเนาะอีนี่เนาะเดีวจังน้อยสิมาสรุปให้เบิ่งนํากันเนาะว่าได้ําใดเนาะยามบดเซาพี่น้องเอ้ยอู้หากก็เห็นกระจเดียวตาย้นีหากก็ถึกกี้ลเนาะบดเซาเลย โ oh, อ้ยต like, oh nice ื่นเช้ามานี่บ่ถึกเด้อหาก็ประมาณตัวนี้นึงแหละนำเช้ารอบเช้าพี่น้องนี่มาอีกแล้วตัวนึงอ๋อกระจอนเนาะโอ้2 2ล้านนึง2ล้านเรียนกันเลยนี่ กงร้างเรียนกันเลยเนาะนี่จบเกมพี่น้องบอลันซ้ำล่างสุดท้ายมานเมื่อวานะเนาะถึกถกหนูตัวหนึ่งเนาะแต่ว่าม้นนี้บอลันเอามกปีเนาพี่น้อง ผลงานพี่น้องอุย้ยมาเนาะมีนูตัวบักใหญ่เนาะนูวายนูทองบาทเขาดาวเลยพอดีมื้อนี้วันที่31เองเนาะกระจอดอีกโซม4 2 4 6 8ตัวเนาะกระจอดเนาะอุ้ยนี่นูนูวายเนาะมากระคาพี่น้องเนูทองบาทนี่วายทำจอดไปกับพ่อหน้าพี่น้อง 嗯。Yeah.